จะความฟุ้งของจิต สิบ อวิชชา ความไม่รู้แจ้ง รวมความว่า นักบวชรูปใดมีสติปัญญารู้แจ้งชัดตามความเป็นจริง ไม่ตกอยู่ในความครอบงำของอวิชชา ตัณหาอุปาทาน ชาติ ภพ มีปัญญาเห็นชัดตามความเป็นจริง ว่าสรรพสิ่งเป็นแต่เพียงมายา ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป เกิดนิพพิทาญาณ เบื่อหน่ายในโลกแห่งมายาการ จึงเปล่งวาจาว่า โลกนี้ไม่มีแก่นสารที่ยั่งยืน ล้วนแล้วแต่เป็นความหลอกลวง เป็นภาพมายา ประโยชน์อันใดที่เราจะมีร่างกายชีวิต จมปลักอยู่กับสิ่งหลอกลวง ของโกหกเหล่านี้ อีกสามวัน เจ็ดวัน สามเดือน เจ็ดเดือน หรืออีกหนึ่งปี เราจะละสังขารอันไม่เที่ยงนี้ ณที่นั่น ที่นี่ เวลานั้น เวลานี้ เช่นนี้ถือว่าเป็นการปลงอายุสังขาร แต่ถ้าหลับหลับตื่นตื่น หากินหาอยู่ อย่างฝืดเคือง อดทนอยู่อย่างทุกข์ยากลำบาก มีอันตรายไม่สมหวัง ไม่สมความปรารถนา ถูกบีบคั้นเบียดเบียน จากเวรภัยโรคร้าย หรือศัตรูมาข่มขู่คุกคาม แล้วหาทางออกทางหนีไม่พ้น แล้วฆ่าตัวตาย ประกาศฆ่าตัวตาย หรือใช้คำให้ดูดีดูหรูหน่อย เพื่อสร้างความน่าเลื่อมใสศรัทธา เช่น ละสังขาร ปลงอายุ ปลงอายุสังขาร นิพพาน หากเป็นคนธรรมดาพูด โบราณเขาว่าบ้า หากเป็นนักบวชพูด ท่านว่าชั่วผิดหยาบ ทำเพราะต้องการลาภ ต้องการศรัทธาให้เกิดขึ้นแก่ตน หรือคนใกล้ชิด ยิ่งพอถึงเวลาไม่ตายจริง แล้วมาโกหกซ้ำซาก เขาเรียกจับหนูใส่กระบอก กรอกหนูกลายเป็นนก ฟัง เชิญฟัง ตาพิมพาขี้เมาเล่าเรื่องโกหก ไม่รู้คณะสงฆ์ยังปล่อยให้คนลวงโลกเช่นนี้ ยังคอยทำเรื่องเสื่อมเสียให้กับพระพุทธศาสนาได้อย่างไร หรือพอๆกัน เป็นพวกเดียวกัน เลยไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว มัวเมาอยู่กันทุกวันนี้ มหาเถรสมาคมไม่เคยทำความผิดความถูกที่เกิดขึ้น ในสังฆมณฑลให้กระจ่างชัดได้เลย ตั้งแต่เห็นมา ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นคดีไหนๆ ล้วนแล้วแต่ประชาชนสังคมคนเสพกาม เป็นผู้ถามหาความบริสุทธิ์ถูกต้องจากมหาเถรสมาคม และสังฆมณฑลทั้งนั้น เมื่อไรจะรู้สึกเสียที ว่าชาวบ้านเขาเริ่มสงสัยแล้วว่า ควรจะไหว้ให้ข้าวให้น้ำแก่สังฆมณฑลกินต่อไปดีหรือไม่ สงสัยต้องรอให้อดตายกันเป็นวัดวัดก่อน ผู้บริหารสังฆมณฑลจึงสำนึก พุทธอิสระ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
เฮียเหลิมยังไม่ได้ ยังไม่ได้ เสวนาเลยยังไม่ได้ตั้งวงจบกันเลยเอาหลวงตาพิมพ์อีกแล้ว หลวงตาพิมพา ในเช้าเห็นภาพหนังสือพิมพ์เดลินิว นอนอยู่มีผู้หญิงมาบีบนวด ภาพเขาถ่ายมาเขาอ้างว่าเป็นลูกสาว อย่าว่าแต่เป็นลูกสาวเลย แม่เนี่ย ถ้าเป็นพระ แม่ป่วยไข้ไม่สบายเนี่ย แม้เป็นแม่จับต้องก็เป็นอาบัติ แม้เป็นแม่ก็จับต้องเป็นอาบัติ อย่าว่าแต่เป็นลูกสาว เอ๊ะ คุยอวดโอ้ว่าเป็นผู้วิเศษมีญาณอย่างรู้ แต่ไม่รู้ว่าอะไรชั่วอะไรดีอะไรผิดอะไรถูก ปล่อยให้ อิสตรีหรือว่าปล่อยให้ผู้หญิง ที่เป็นถือว่าเป็นวัตถุอนามาส มาลูบคำจับต้องบีบคั้นร่างกาย อวดชาวบ้าน ภาพมันออกไปกลายเป็นเรื่องน่าอายของสังฆมณฑล ชาวโลกเขาจะรู้ไหมล่ะนะว่าเป็นลูกสาว มึงเอาป้ายไปติดไว้ที่หน้าผากหรือเปล่า เขาก็จะมองว่าเอ้ย พระนอนให้ผู้หญิงนวด แล้วจะมีโอกาสไปแก้ตัวให้เขาฟังไหมว่านี่ไม่ใช่ลูกสาวกู เอ็นสังฆมณฑลไม่รู้มันตาถั่วกันอยู่ ไม่รู้จักจัดการกับพวกลวงโลกนี่สักที บ้านเมืองมันถึงได้แย่หาที่พึ่งไม่ได้ อย่าปล่อยให้พุทธอิสระไปลุยอยู่ตลอดเวลา แค่นี้ก็แย่เต็มทีละ ตั้งแต่ไอ้นิกรออนปวีณนิกรก็ตายแล้วตายหนีไปแล้ว ยันตะ พุทโธ พุทธอิสระเล่นมาทั้งนั้นแหละถ้าไปดูภาพเก่าๆอ่ะ จนกระทั่งท้ายสุดก็ อะไรอะอรหันต์เนียนคำกับไอ้ไอ้น้ำฝนไอ้น้ำฝนยังเดี๋ยวรอรอหลักฐานก่อน รอหลักฐานคดีรถหรูก่อน งั้นเรื่องพวกนี้ ยัง ยังไม่ได้รับการแก้ไขจากสังฆมณฑลให้เป็นที่กระจ่างชัดนักสักเท่าไหร่สังฆมณฑลก็พยายามจะปกป้องกันปกปิดกัน อ้างว่า อ้างว่ามันจะเสียหายแล้วก็ปล่อยให้คนชั่วลอยนวล กัดกินน้ำเลี้ยงพระพุทธศาสนาต้นศรีมหาโพธิ์ให้สึกกร่อนให้เหี่ยวตายไปทุกวันทุกวันทุกวัน พวกมนุษย์กาฝากพวกนี้ไม่รู้จะปล่อยไว้ทำไม ไม่เข้าใจวิธีคิด ที่จริงแล้วสังฆมณฑลก็คงทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะในมหาเถรสมาคมก็ยังเจอข้อหา ทุจริตคอร์รัปชัน เห็นฟ้องกันให้รุ่งวุ่นวายไปหมดเฮียเหนาะโดนฟ้อง เอาเงิน หลวงมาเผาศพลูกพี่วัดสะเกษหกสิบกว่าล้าน มีเรื่องฟ้องร้องกันว่าเงินหกสิบกว่าล้านนี่ ไม่ได้เอามาใช้จริง แล้วก็ยังมีเงินที่พระเขาร้องมาอีกหลวงปู่เพิ่งรับหนังสือไอ้เงินวัดช่วยวัดที่เก็บทุกวัด วัดหนึ่งถ้าเป็นเจ้าคณะอำเภอก็ห้าพัน สามพันเก็บทุกวัด วัดละ ห้าพัน สามพัน สองพันแล้วแต่ฐานะความร่ำรวย และยศตำแหน่ง บางวัดถึงหมื่นเก็บแล้วเอาไปทำอะไร เอาไปใช้อะไรไม่แจกไม่แสดงที่เวลาชาวบ้านน้ำท่วม ชาวนาไม่มีข้าวจะกินไอ้เงินพวกนี้ไม่เห็นออกมาช่วยอะไร วัดต่างๆน้ำท่วมก็ไม่เห็นเนี่ย แถวพิษณุโลกแถวบางระกำแถวพิจิตร น้ำท่วมไม่เห็นเงินก้อนนี้ออกมาช่วยอะไร อย่างนี้เป็นต้น งั้น นักบวชในพระพุทธศาสนานี่เป็นต้นแบบที่ไม่ค่อยงามในสังคมไทยอยู่เนืองๆเนี่ยมันจะต้องปฏิรูปกันยกใหญ่ ต้องผ่าตัดมหาเถรจะหวังหวังไม่ได้หรอกเพราะตัวในมหาเถรเองก็แต่ละตัวแต่ละท่านนี่ชี้ได้เลย แผลเต็มตัวแมงวันตอมหึงไปหมด เดินไปที่ไหนก็มีแต่แมงวันตอมเน่าจะหมดไปแล้ว ไม่รู้จักแก้ไขปัญหาเพราะไม่รู้จะเอาอะไรมาแก้เพราะตัวเองก็เป็นตัวปัญหามีปัญหาอยู่ แก้ไม่ได้แต่คณะ แต่ละ คนแต่ละคนมีปัญหาทั้งนั้น เดี๋ยวนี้ศาสนาพราหมณ์แทบจะไม่ต้อง ไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะพุทธช่วยเผยแพร่ให้ พุทธช่วยเผยแพร่ให้พระพุท ทธรูปทำองค์เล็กนิดเดียว แต่ว่าพระพิฆเนศเนี่ยทำซะองค์มโหฬารใหญ่โต ไม่รู้ว่ามันเป็นศาสนาไหนกันแน่ แล้วก็ไอ้คนทำก็เป็นระดับเจ้าคุณด้วยนะ ไม่รู้จักคิดว่าอะไรพุทธอะไรพราหมณ์แยกแยะไม่ได้ ทำไมไม่มีศาสนาพราหมณ์เขาช่วยกันทำพระพุทธรูปให้เราดูบ้างไม่รู้ แล้วไอ้พุทธเรานี่ทำไมชอบช่วยเขาไปหมด ดีมันไม่ทำไม้กางเขนไม่ทำไอ้ไอ้รูปไอ้ไอ้ไอ้ พี่น้อยมันเอ้ยวัดอ้อน้อยจะเอาดีไหมวะ นะ หรือทำไม้กางเขนไหนๆก็มีเพื่อนเป็นอิสลามเป็นคริสต์เยอะแล้วนี่รวมตัวกันทำไม้กางเขนสัก แล้วก็เอาพระพุทธรูปไปนั่งอยู่บนไม้กางเขนสักองค์นึงจะดีไหม นี่แหละมหาเถร ไม่แยกแยะไม่รู้จักจัดระเบียบคือตัวเองก็ไม่มีระเบียบด้วยล่ะ ก็เลยไม่รู้จะไปจัดระเบียบอย่างไรสังคมไทยมันก็อย่างที่เห็นล่ะหาที่พึ่งไม่ได้ ทุกคดีที่เกิดขึ้นในสังฆมณฑลเนี่ยอย่าหวังให้มหาเถรจัดการเลยถ้าสื่อไม่เผยแพร่ถ้าชาวบ้านไม่โวยวายร้องเรียนน่ะถ้าไปฟ้องมหาเถรก็เงียบ เหมือนเหมือนกับที่สมัยก่อนหลวงปู่เป็นเจ้าคณะปกครองสอบอธิกรณ์ สมภารวัด ไผ่หูช้างอดีตมันเป็นเจ้าคณะตำบลเนี่ย เสพเมถุนผู้หญิงเจ็ดคน สอบมันจนครบหมดทุกคนจนทุกคนไม่ไม่อาจที่จะชี้ที่ ใต้ร่มผ้าได้ว่ามีฝาไฟลาคีคาวอะไรไฟฟ้าลาคีคาว ใหญ่ยาวเท่าไหร่บอกไม่ได้จนมันจบลงตรงสุดท้ายคนที่มันไม่ได้ฟ้องแต่ว่าเป็นผู้หญิงลุกขึ้นยืนขอฟ้องด้วยวาจา สอบไปสอบมามันบอกได้หมดในห้องขวามือประตู สีอะไรมีหน้าต่างกี่บานเตียงสูงใหญ่เท่าไหร่ห้องน้ำมีกระจกอยู่ข้างไหน หลวงปู่ซักมาหมดอะ ซักจนจนกระทั่ง เจ้าคณะตำบลเจ้าอาวาสวัดไผ่หูช้างตอบไม่ได้ แก้ต่างไม่ได้นั่งหน้าซีดพระสงฆ์ต้องช่วยกัน บอกว่าผิดระเบียบการสอบเพราะว่าผู้ฟ้องไม่ได้ยื่นเอกสาร ฟ้องด้วยวาจา เราก็เลยบอกไอ้นี่มันช่วยกันนี่หว่า ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในท่ามกลางคนเป็นพันเขากล้าลุกขึ้นมายืนยันเพราะเขาเห็นความสุจริตยุติธรรมในการสอบเขาก็เลยกล้าร้องเรียนเราเป็นเป็นกรรมการผู้ให้ความเที่ยงธรรมมันจะกลัวอะไร ถ้าผิดก็ว่ากันไปตามผิดแต่ถ้าไม่ผิดก็จะได้ซักฟอกให้ทุกอย่างมันผ่อนคลายพระศาสนาจะได้งดงามในสายตาสังคมเป็นเครื่องพิสูจน์ได้จะมาหวั่นกลัวอะไร จนแล้วจนรอดผลสอบผลที่สอบสรุปแล้ว ไอ้ วัด วัดอะไรเจ้าเจ้าคุณอะไรที่ฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่ตาย กิติพุทโธ โทรมาก็บอกว่าลูกพี่ลูกน้องผม โทรมาหาหลวงพ่อจังหวัด คณะสงฆ์ผู้สอบสุดท้ายก็ต้องเห็นแก่หน้ากัน การสอบเป็นโมฆะหลวงปู่เลยอย่างนี้คบไม่ได้ ลาออก ไม่เอา อย่างนี้มันเอาคนผิดแล้วมันก็ปกป้องรักษากันมาจนกระทั่งมันไม่ยอมจำนนศิโรราบกับหลักฐานเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งมันถ่ายคลิปเอาไว้ แล้วมันก็เรียกเงินทีละห้าแสนทีละสองแสนจนกระทั่งเรียกเป็นล้านน่ะหลายหลายรอบแล้วจนสมภาร ไม่ไหวโวยวายทะเลาะกันถึงกับชกต่อยกลายเป็นข่าวเป็นข่าวสุดท้ายเปิดโปงสมภารหนี หนีศึก ศึกแล้วก็ไปบวชใหม่อยู่ภาคอีสานตอนนี้ได้เป็นเจ้าวาดอีกแล้ว ดูมหาเถร เป็นเจ้าวาดอีกแล้ว คณะสงฆ์ สอบตอนที่หลวงปู่สอบก็มันด่าพุทธอิสระนะ โอ้ยมันลุมด่ากันจนกระทั่งรำคาญเลยลาออก หาเหตุหาเลขเพทุบายใส่หาว่าอยากเป็นเจ้าคุณหาว่าโกงอายุพรรษาเอออย่างนั้นกูไปละ ลาออกเลยศึก บวชศึกเช้าบวชเย็นสบายใจมึงจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับกู แล้วสุดท้ายเป็นไง ไม่นานหลักฐานก็ปรากฏเอง นะ ก็ขี้ก็คือขี้เอาทองไปปิดยังไงมันก็ยังเป็นขี้ สุดท้ายพอหลักฐานปรากฏคณะสงฆ์เงียบไม่มีใครพูดอะไรสักคำไม่มีใครพูดอะไรสักคำไม่พูดแล้วยังไม่พออีกยังแถมปล่อย เป็นไปว่าตามเวรตามกรรมปล่อยให้มันไปบวชแล้วก็ไปเป็นสมภารเดี๋ยวมันเป็นอุปัชฌาย์แล้วมันก็บวชคนเข้ามาอีก เออผัวชาวบ้านบวชลูกชาวบ้าน ก็ได้พระแบบชาวบ้านชาวบ้านมา เนี่ยสันดาน อย่างนี้เนี่ยเอาไว้ไม่ได้มหาเถรถ้าขืนยังยืดยาดเยินเย้อไม่ทำหน้าที่อย่างชัดเจนเนี่ยนะกลับไปเลี้ยงหลานเถอะตา นะกลับไปเลี้ยงหลานเถอะลุง อย่ามาทำหน้าที่เป็นผู้บริหารสังฆมณฑลเลยเพราะมันไม่ทำให้บ้านเมืองหรือว่าเป็นที่พึ่งของบ้านเมืองได้อย่างชัดเจน แก่อย่างเดียวแล้วไม่มีไม่มีไฟหรือไม่มีฤทธิ์เนี่ยนะแค่แก่เฉยๆอย่างนั้นก็นั่งเป็นเจวิตเอาไว้ให้เขาไหว้แต่ทำงานไม่ได้ ก็ต้องรู้ตัว รู้ตัวเออเราทำไม่ได้แล้วก็ถอยหลังอ้าวใครทำได้มาทำแต่นี่ก็นั่งหวงก้างกันอยู่อย่างนั้นแหละ สมภารธรรมดาอายุแปดสิบ แปดสิบปลดเกษียณถ้ามหาเถรนี่ต่อได้มีสิทธิ์ต่อได้เพราะ ตัวเองถือกฎหมาย แต่จะอยู่ต่อไปได้จะเท่าไหร่ก็ได้อย่างนี้มันเป็นอะไรที่น่ารังเกียจ มหาเถรเนี่ยมันต้องผ่าตัดมันต้องไปรื้อค้นสมบัติมหาเถรมาดูกันบ้างว่าตอนละ แต่ละท่านแต่ละคนแต่ละตนเนี่ยมีสมบัติเยอะขนาดไหน ทรัพย์สินเยอะขนาดไหน บ้านเมืองเรามันถึงได้ไม่หาแสงสว่างไม่ค่อยได้มันก็สว่างแบบหลุบลู่หลุบลู่ มอมอขุ่นมัวอยู่ตลอดเวลาหาที่มันชัดเจนไม่ได้ ถ้าใครจะทำเรื่องให้ชัดเจนเนี่ยจะต้องตายกันไปข้างหนึ่งหรือไม่ก็ต้องกลายเป็นเหมือนกับแกะดำในสังคมที่จะต้องยืนด้วยลำแข้งตัวเองให้ได้ต้องต่อสู้ปากกันกัดตีนถีบแล้วก็หาทางที่จะเป็นที่พึ่งของตัวเองได้อย่าหวังพึ่งคนอื่นตายอย่างเดียว เนี่ยเหมือนที่พุทธอิสระพยายามสู้กันอยู่ทุกวันเนี่ยจะไปหวังพึ่งคนอื่นแล้วไม่มีสิทธิ์ เพราะฉะนั้นมหาเถรมันเป็นอย่างนี้จริงๆบ้านเมืองมันก็ไม่เอื้ออำนวยที่จะให้คนดียืนหยัดอยู่ได้แต่ให้คนชั่วมีอำนาจได้ นี่คือสภาพสังคมมันเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันพวกเดียวกันไปหมดไง พวกเดียวกันไปหมด เออคนชั่วก็อยู่กับพวกคนชั่วไปหมดมันยากที่จะหาคนดีแล้วไอ้คนดีก็กลายเป็นเหมือนกับอยู่โดดเดี่ยวอะ อยู่อย่างเดียวดายทำงานก็ ถูลู่ถูกังไป เออ ไม่มีใครจะช่วยไม่มีใครจะสนับสนุนไม่มีใครจะส่งเสริมไม่มีใครจะให้กำลังกายกำลังใจ อย่างดีก็ลุ้น วันไปทับสแกเจอหน้า โอ้ดิฉันน่ะเป็นแฟนคลับท่านเลยนะ ลุ้นมาตลอดเลยลุ้นอยู่ที่ไหนที่บ้านค่ะ อีห่า กูเลยจะเป็นจะตายมึงเชียร์กันอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ย ขอบคุณมากครูเข้ามาครูเข้ามา ขอบคุณมากค่ะที่สู้เพื่อบ้านเพื่อเมืองดิฉันละเชียร์ท่าน ผมมาเชียร์ท่าน อยู่ไหนอยู่บ้าน เนี่ยบ้านเมืองเรามันเป็นอย่างนี้แหละคนดีมันถึงได้ไม่กล้าจะดีไงเพราะถ้าดีแล้วมันจะต้องสู้คนเดียวดีแล้วมันจะต้องเปลี่ยวเปล่าอยู่แบบโดดเดี่ยว แล้วก็โดนทอดทิ้งให้เดียวดายจะเป็นจะตายก็เรื่องของมึง ตื่นสักทีมหาเถรอย่าเอาแต่ หลับหลับตื่นตื่นเรื่องตาพินเนี่ยนะ ว่าจริงๆแล้วก็เป็นปาราชิก ไม่ต้องไปพูดเรื่องประเด็นอื่นเลย ว่าจริงๆแล้วก็เป็นปาราชิกมาอวดอุตริมนุสธรรมอ้างกำหนดวันตายของตนเวลาตายตน แล้วก็ไม่ใช่เพิ่งบวชบวชมาสามรอบแล้วพอฟื้นขึ้นมายังมีหน้ามาโกหกเขาอีกไม่ได้ฟื้นเลยอ่ะ มาโกหกอีกว่าเทวดา ไม่อยากให้ตายส่งคืนวิญญาณทุย มันนึกว่าคนไทยนี่กินหญ้า มันโกหกไปหน้าด้านๆเลยนะมันนึกว่าคนไทยกินหญ้า เทวดาองค์ไหนนะกูอยากจะรู้นะ ไอ้ที่ส่งคืนวิญญาณเนี่ย อยากจะรู้จริงๆว่าเทวดาองค์ไหน เหลืออะไรนะอีกอายุแปดสิบปี จะตายแล้วไม่ต้องหรอกจะอยู่ถึงเลย เออ ไม่ต้องไม่ต้องไปกำหนดไกลขนาดนั้นไปอ้างพระพุทธเจ้า อย่างนี้ยังปล่อยให้อยู่ได้ มันไม่เข้าใจมหาเถรพระนี่ไม่ไม่ชอบที่จะทำอะไรสงสัยต้องทำหนังสือ ต้องต้องต้องบู๊กันอีกรอบแล้ว ถ้าถ้าเอาผิดไม่ได้นี่ ต้องถือว่าพระสงฆ์ละเว้นต่อการปฏิบัติหน้าที่ เดี๋ยวจะให้ให้ทนายเขียนหนังสือเตือน ต้องลงลงลงไปเล่นกับไอ้พวก ไอ้ตัวทุเรศที่ทำลายพระศาสนาพวกนี้สักที จบ
ตอนนี้พระพิมพ์ก็อายุ หกสิบห้า ใช่ไหมครับ แล้วก็พอออกมาจากโลงก็ประกาศไว้อีกว่าอีก
อืม
สิบห้า ปีข้างหน้าก็คืออายุ แปดสิบ ปีพอดี จะละสังขารอีกรอบหนึ่ง วันเดิมเวลาเดิมคือวันที่ เก้า เดือน เก้า กันยายน น่าจะเวลาเดิมคือ สามทุ่ม
อืม
ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
เดี๋ยวก็ได้ตังค์มาเพิ่ม เอาจะต้องส่งลูกส่งเมียเนี่ยเพราะว่ามีลูกมีเมียต้องส่งลูกเลี้ยง บวชเลี้ยงลูกเมียเขาเรียกบวชเลี้ยงลูกเมีย
การประกาศละสังขารแบบนี้ถือว่าเข้าข่ายเป็นความผิดไหมครับ ทางพุทธศาสนา มหาเถรสมาคมจะสามารถ
มันผิดชัดๆอยู่แล้วมันเป็นบุคคลที่ไม่มีคุณวิเศษใดๆก็บอกแล้วว่าถ้าเป็นคนธรรมดาเขาก็บ้าถ้าเป็นนักบวชก็ชั่วเลวผิด
จัดการอะไรได้บ้าง
เพราะว่าพระธรรมวินัยกำหนดไว้ชัดเรื่องปาราชิกสี่ ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกามอวดคุณวิเศษที่ไม่มีในตน คุณวิเศษในที่นี้คำว่าปลงอายุสังขารเนี่ยมันหมายถึงว่าเราเป็นผู้ถึงพรหมจรรย์แล้วชาติจบแล้วพรหมจรรย์อยู่สิ้นแล้ว กิจอื่นอันจะพึงทำไม่มีแล้วไม่มีธุระอะไรจะต้องอยู่ต่อไปแล้ว ถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่าอวดตัวเองเป็นอรหันตเจ้าแม้ไม่พูดแต่คำกล่าวที่ว่าปลงอายุสังขารหรือว่าปลงสังขารหรือละสังขารเนี่ยมันเป็นวลีของบุคคลที่ผู้จบพรหมจรรย์แล้วจะพูดได้ คนทั่วไปสามัญ ไม่มีสิทธิ์จะเอาไปพูด เป็นวลีเฉพาะ เพื่อจะได้ให้ตัวเองได้เห็นว่าเราพร้อมแล้วที่จะจะละแล้วซึ่งความเป เป็นมายาการ แล้วก็ไม่ใช่เพิ่งพูด พวกนักบวชพวกนี้มีเยอะนะหลายคนหลายกลุ่ม หลายกลุ่ม แต่ก็ไม่เห็นมีใครทำอะไรสักที บวชอ้างเอาความศรัทธาชาวบ้านมาหากินเป็นเครื่องมือหากิน เอ๊ะหรือกูจะพูดบ้างว่า อีกสามปีข้างหน้าเดี๋ยวจะ ตายไม่เอานี่เดี๋ยวกูจะทำลูก ดีไหม
ทำอะไรนะครับ
ทำลูก <laughs> เอาเขาตายเราก็ทำลูก <laughs> พวกนี้มันแปลก ไม่เข้าใจวิธีคิด มหาเถรไม่ทำอะไรผู้ปกครองเจ้าคณะปกครองก็ไม่ทำอะไร แล้วก็ปล่อยให้ ทำตัวเป็นผู้ทำร้ายพระพุทธศาสนาอย่างอย่างไม่หยุดหย่อน มีคนพวกนี้มากๆเนี่ยพระศาสนามันเสื่อมเสื่อมไหม อืมศรัทธาที่มีอยู่ในพุทธศาสนามันเสื่อม แล้วก็ยิ่งพอทำผิดแล้วไม่มีใครลงโทษนี่พวกนี้จะได้ใจ ครั้งที่หนึ่งก็แล้วที่สองก็แล้วที่สามก็แล้ว มันไม่มีใครทำอะไรมันนึกว่ามันทำถูก ทีนี้มันก็จะเป็นต้นแบบให้แก่ใครต่อใครมันเหมือนกับมันนอนให้ผู้หญิงนวดเนี่ย พวกเราจะรู้ไหมว่าอีนั่นมันเป็นลูกสาวอ่ะ รู้ไหม เออ เฮ้ยกูเมื่อยเนี่ยนอนนี่แล้วมึงช่วยนวดกูหน่อยได้ไหมเนี่ย แต่ที่นั่งอยู่นี่ดูมือไม่ค่อยดีนวดไม่ได้หรอกเพราะแก่ๆทั้งนั้น เออ บอกว่าไม่เข้าใจวิธีคิด สังฆมณฑลเนี่ยมันต้องตื่นจากภวังค์แห่งความหลับไหลได้แล้ว ต้องหันมาใส่ใจพระศาสนาและภาระของพระศาสนาเวลารับ ใบแต่งตั้งมาเนี่ยพระเจ้าแผ่นดินท่านจะเขียนในใบแต่งตั้งบอกขอพระเดชพระคุณจงช่วยรับภาระในการดูแลความสงบเรียบร้อยของสังฆมณฑล ของศาสนาจักรให้เหมาะสมตามฐานุรูปของตนของตน แต่ไม่ได้ทำเลยอ่ะ แต่อยากได้จังเวลามีพัดนี่อยากได้จังนี่เห็นว่า ไอ้เจ้าคุณวัดไหน เมาแล้วเมาอีกก็ยังได้เลื่อนเป็นชั้นล่าง เพราะถวายรถกับสมเด็จ เนี่ยถวายรถราคาร่วมสิบล้านกับสมเด็จ แม่ เดี๋ยวกูจะเอารถเข็นไปถวายมั่งดูกูจะได้ชั้นไหน เอ๊ะใครช่วยไปหารถเข็นมาให้สักคันว่าเดี๋ยวกูจะเข็นไปถวายสมเด็จว่ากูจะได้ชั้นไหน เออ พอได้ไหม ได้นะ เพราะว่าคนขี้เมามันได้ถวายรถแล้วมันได้ได้ชั้นเจ้าคุณชั้นราชชั้นพิเศษเดี๋ยวเราเอารถเข็นไปถวายมั่งดูมันจะได้ชั้นไหน มันซื้อกันอย่างกับ ยังกับอะไรยังกับเขาเรียกอะไร ยังกับ ยังกับชาวโลก ยังกับชาวบ้านเขาทำกัน เน่า เอาพอเถอะแค่นี้เขาก็เกลียดปากไปทั้งแผ่นดินแล้ว
จากข่าวนะครับจากข่าว
ไม่พูดมันก็เกลียดอยู่แล้วไหนๆมันเกลียดแล้วก็พูดให้มันหมดหมดไปเลย
จากการเข้าไปตรวจสอบนะครับ ของเจ้าคณะตำบลแหลมสิงห์ร่วมกับทหาร แล้วก็สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดจันทบุรีที่บุกเข้าไปตรวจค้น ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ก็ปรากฏว่า เป็นสำนักสงฆ์ที่ไม่มีใบอนุญาตในการตั้งขึ้นมา พระที่ทำกิจอย่างเงี้ยนะครับที่มีสีกาเข้าไปบีบนวดเนี่ยก็ไม่มีใบสุทธิด้วย
อืม
ยังอ้างว่า ยังไม่ได้โอนมาที่นี่ก็เลยไม่มีใบสุทธิ ล่าสุดตอนนี้ก็มีการสั่งให้ปิด สำนักสงฆ์แห่งนี้แล้วชื่อสำนักสงฆ์เขาป่าแดด ต้องปิดแล้วก็สั่งระงับให้ดำเนินการโดยทันทีเพราะว่า ไม่มีแม้กระทั่งใบอนุญาตเข้าอาศัย ไม่มีใบตั้งสำนัก ไม่มีหนังสือสุทธิรับรองการบรรพชา แล้วก็ให้ลาสิกขาขาดจากความเป็นพระแล้วก็รับโทษตามกระบวนการกฎหมายแล้วนะครับ
คนก็ชอบนะไอ้พวกนี้มันอยู่ไม่ได้หรอกถ้าคนไม่ช่วย ชาวบ้านไม่สนับสนุนเหมือนกับสมัยที่อยู่ในเวทีแจ้งวัฒนะแล้วก็ไปแจกใบ ชักชวนให้ร่วม ลงมติเรื่องศาสนาไอ้เรื่องเรื่องสภาสามสภาเนี่ยที่จังหวัดนนทบุรีท่าน้ำไปก็จะไปนั่งฉันข้าวพอถึงเวลาเพลแล้วนี่ก็แจกไปตั้งเยอะก็เพลแล้วก็ไปนั่งฉันข้าวเห็นเจ้ากูนั่งดูหมอ นั่งดูหมอน้องหญิงจับมือดูหมออยู่ไอ้ตรงศาลาท่าน้ำเดินเข้าไปพอมันเห็นเราก็มันเดินลุกหนีเลยอีผู้หญิงก็ตกใจก็เดินตามไปสงสัยจะไปทวงเงินหลวงพ่อยังไม่ได้จ่าย ยังดูไม่หมดเลย ไอ้นั่นเดินหนีเลยกะว่าจะตบกระโหลกให้หัวทิ่มนาทีอ่ะ แม่ ทำเป็นแต่งสีกะนะโอ้โหสะพายบาทสะพายย่ามสะพายกด แล้วก็ไปจับมือดูหมอกันอย่างเงี้ย ดูกันดูกันที่ศาลาไอ้ตรงไอ้ไอ้ริมน้ำไอ้ไอ้ไอ้ท่าน้ำนนทบุรี แม่ เราก็หวังว่าจะเดินรี่เข้าไปให้มันเอาสักโป๊กหนึ่ง มันไปเลยลุกขึ้นเดินหนีผู้หญิงก็ไล่เดินตามฝักมือหลวงพ่อไปไหนยังดูไม่เสร็จ เออ ไอ้พันนี้แหละชาวบ้านเนี่ยตัวดีเลยล่ะตัวสนับสนุนให้คนพวกนี้ยังอยู่ได้ถ้าชาวบ้านมีปัญญาตั้งข้อสงสัย เราก็ไม่หลงงมงาย ไม่เชื่อง่ายพวกนี้อยู่ไม่ได้ หากินไม่ได้ ต้องใช้สติปัญญาทีนี้พุทธเราไม่ค่อยมีปัญญาพุทธเรามีแต่ตัวศรัทธา ศรัทธามันทำให้โง่มันไม่ได้ทำให้ฉลาดปัญญาน่ะมันทำให้ฉลาด ศรัทธามีได้แต่ต้องสัมปยุตไปด้วยปัญญาต้องวิเคราะห์ว่าเออไอ้ที่ท่านทำมันเนี่ยท่านทำมันถูกไหมตามหลักธรรมวินัยพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ ไปนอนในโลงศพก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นกิจ ส่วนตัวของท่านแต่การประกาศว่าเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายไม่เห็นตายสักทีเนี่ยมันโกหกไหมไอ้อย่างนี้มันเขาเรียกว่าเด็กเลี้ยงแกะหรือเปล่า เนี่ยแล้วพูดเพื่อเพื่ออะไร เนี่ยมันควรจะตั้งข้อสงสัยกันบ้าง เนี่ยควรจะตั้งข้อสงสัยควรจะวิจารณ์วิจัยพินิจพิจารณาบ้างแล้วมันเกิดประโยชน์อะไรถ้าสมมติว่ามีคนเชื่อท่านแล้วประโยชน์ส่วนรวมมันได้ประโยชน์ส่วนตนมันได้ต้องวิเคราะห์ให้ชัด ใครเป็นคนได้ประโยชน์มากที่สุด เออมันต้องรู้จักมองไอ้นี่มันไม่ได้มองอะไรเลย เอาศรัทธาเป็นตัวนำอย่างเดียวเลย เหมือนเหมือนกับไอ้ที่เขาไปทลายแถวอู่ทองเนี่ย ไปเช่าบ้านอยู่อะเกือบจะอยู่กันทั้งหมู่บ้านเนี่ยสี่ห้าสิบคนน่ะมาจากกาญมาจากอีสานมารวมหัวกันทั้งชีทั้งพระทั้งเนนเถน สุดท้ายชาวบ้านโกนหัวมารวมกลุ่มกัน สามสี่สิบคนเช้าออกบิณฑบาตตามตลาด ถ้าตกเย็นก็มาโก๊งเหล้า เอ่อไอ้ที่ลงหนังสือพิมพ์ทหารไปทลายจับมัน เมื่อก่อนนี่แถวนครปฐมนี่มี แถวหนองกระทุ่มเนี่ยเป็นหมู่บ้านเลยนะ คนในจังหวัดนครปฐมนี่แหละไม่ใช่คนอื่น อำเภอกำแพงแสนนี่แหละเป็นหมู่บ้านเลยหลวงพ่อนี่ต้องไปทลายหลวงพ่อชุนเนี่ย สมัยก่อนท่านยังแข็งแรงอยู่เป็นเจ้าคณะจังหวัดพาตำรวจไปลุยไล่จับ อยู่กันเป็น